เมาส์รถหนึ่ง มันโค้งไปโค้งมาไง
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว โซเชียลนะครับ เจอกันอีกรอบนะครับ กับนายพอดีนะครับ รอบนี้ จะพามา ดูวิธีการขยายพันธุ์ของกิ่งแก้วมังกรนะครับ เนื่องด้วยว่าสาเหตุ กิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ ที่ นำเข้ามาจาก เมืองนอก มันมีราคาที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องหาเทคนิคและวิธีที่ประหยัด กิ่งพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูวิธีกราฟ กิ่งพันธุ์ เดี๋ยวให้ดูกิ่งพันธุ์เนี่ย นี่คือกิ่งต้นพันธุ์นะครับ อันนี้เป็น สายพันธุ์
นั่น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 
อะไรวะ สายพันธุ์เอลโกโดนะครับ นี่ครับ จะมีหนามประมาณนี้ ปกติแล้วถ้า ฮะค่ะ ตัวทีนะครับ ออกราว มันมีหนามเอาไว้ก่อน อันเนี้ยซื้อมากิ่งละ1,500นะครับ แค่นี้นะครับยาวประมาณไม่ถึงฟุตหนึ่ง นี่ครับเอลกวาโด ถ้าปกติชาวบ้านทั่วไปเขาก็จะแบบเนี้ยแล้วก็ปลูกลงดินเลย แต่เพิ่น เราต้องการให้มันได้หลายๆต้น เพื่อที่จะปลูกทำเป็นแปลงใหญ่นะครับ เราก็ต้องหาวิธีลดต้นทุนการผลิตนะครับ โดย ใช้วิธีการกราฟนะครับ กราฟนะครับ เราก็ต้องไปหา ต้นป่าหรือ ต้นสายพันธุ์บ้านเราที่มีอยู่ ขึ้นตามรั้วบ้านหรืออะไรก็ว่าไป ก็ตัดมาชำถุงให้มันออกรากแบบนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่คือต้นป่านะครับ เห็นกันเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู หนึ่งต้นนะครับทำเร็วๆเลย อันที่จริงวิธีกราฟก็มีหลายหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวผมเอาวิธีแบบ ง่ายๆมาแบ่งปันกันนะครับ จะได้ เอาไป ใช้ในแปลงของท่านได้ ประหยัดแน่นอนครับ ประหยัดต้นทุนแน่นอน นะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ คัตเตอร์ต้องคมนะครับกรรไกร กระดาษกาวนะครับ แล้วก็ หนังยาง นี่หนังยางนะครับ มีหนังยาง มีถุงพลาสติกนะครับ แค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรียกต้นป่ามา คือสับปะรดไม่ใช่ แก้วมังกรเขาจะมีอยู่สามปีกนะครับประมาณนี้ ให้เราเลือกปีกที่ว่า ปีกที่ว่าอยู่ตรงกลางหมายถึงด้านหนึ่งมันจะแบนอย่างนี้เนาะเห็นเนาะ ด้านหนึ่งจะตรงเนี่ยส่วนอีกด้านหนึ่งมันจะอยู่เยื้องๆแบบนี้ครับเนี่ยเราจะเอาตรงนี้กัน นี่นะครับ อันนี้เป็นวิธีประหยัด กิ่งพันธุ์และประหยัด save ตังค์ในกระเป๋านะครับ save money นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเฉือน ตอป่าเลยแล้วกัน ก็ เอามาใกล้ๆ ก่อนเดี๋ยวไม่เห็นกัน นะครับ เราจะเฉือนลงข้างๆแกนตรงนี้นะครับความยาวอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับ ผ่าลงไปตรงๆนะครับ90องศา ผ่าไปเลยห่างแกนนิดนึง ประมาณนี้ ประมาณ1นิ้วถึง2นิ้วก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ลงมาประมาณนี้แล้วก็ตัดด้านนี้90องศาเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหี่ยวเหรอวะ นี่นะครับได้ลักษณะนี้ แผลประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ เยื่อน้อย นะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะมาดูกันที่ กิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็ดูว่านี่กิ่งพันธุ์ดี ด้านนี้ด้านที่มัน เขาตัดส่งมาให้คือด้านที่มันแตกออกจากต้นแม่พันธุ์ต้นแม่มัน เราก็ไล่จะไล่บนลงล่าง โดยที่เราจะเลือกเอาแค่ตาเดียว นี่ครับคือตาของแก้วมังกร เนี่ยครับ เห็นเนาะ เอาแค่ตาเดียวเพื่อที่จะมาติดกับตอป่าเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมเฉือนให้ดูนะครับ สั้นๆเร็วๆอันนี้แบ่งปันนะครับแบ่งปันความรู้เก็บความรู้ เท่ากันครับเฉือนออกประมาณ ห่างแกนประมาณ นิดนึง เฉือนลงไปเลย หนึ่งตา ประมาณนี้เหมือนกัน90องศา ระวังหนามนะครับ บางสายพันธุ์มีหนามนะครับผม นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้ อย่ากลับไอ้นี่ลงล่างก็พอนะครับตามจะแทงขึ้นตรงนี้ประมาณนี้ นี่นะครับประมาณนี้ พอได้มาปุ๊บต้องรีบประกบเลยเดี๋ยวมันแห้ง แต่ว่าต้นป่าเราเหี่ยวเหี่ยวนะครับ เหี่ยวเหมือนคนกำลังทำเลยเนี่ย ครับ ประมาณนี้นะครับ มันไม่เท่ากันต้องหาต้นใหม่วะ เดี๋ยวก่อนหาอันใหม่ก่อน
คนตัด ตัดบ่ทอเนาะ
มันก็เหมือนกันแหละ มันไม่สวยมันแรงอ่ะเอาอันนี้แหละท่านผู้ชม ใส่เข้าไปเลยปั๊บ นี่นะครับ สายพันธุ์จะอวบกว่าต้นป่าเราประกบด้านในด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เอาสั้นๆและเร็วๆ แล้วก็เราจะติดด้วยกระดาษกาว นี้นะครับ นี่คือกระดาษกาวตัดมาสักประมาณ 20 เซน แล้วก็เริ่มติดจาก คีบในก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวผมทำเสร็จผมให้ดูอีกรอบ ว่า ปิดตาแล้ว อย่าปิดตานะครับ ทำยากอยู่นะต้องหัด ต้องฝึกมือนะครับให้คล่อง ประมาณนี้ อุ้ย แล้วก็เราจะติดกันอีกแผ่นหนึ่ง กลัวมันหลุดนะครับ กลัวมันหลุดนะครับปิดอีกหนึ่งอย่าปิดตานะครับกิ่งสายพันธุ์ดี ตรงที่เขาจะแตกออกมากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วนี่คือเทคนิคการกราฟ แก้วมังกรประหยัดกิ่งพันธุ์แน่นอนครับ 1,000,000%นะครับ เรียบร้อยหนึ่งต้นนะครับ ต่อไป พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะเอาถุงครอบเพื่อ เวลาคุณเจ้าของสวนเขารดน้ำ เชื้อราจะได้ไม่ได้เข้านะครับ เราก็หาถุงมาครอบ เอาหนังยางเฮียไปใส่เบิด มานี้นะครับ ครอบถุงพลาสติกมาครอบลงอย่างนี้ เพื่อกันมันโดนน้ำนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็หนังยางรัด ปับ เป็นอันกันเสร็จพิธีนะครับแค่นี้ครับง่ายๆ เทคนิคการ ขยายพันธุ์กิ่งแก้วมังกรนะครับ ลดต้นทุน ลดตังในกระเป๋านะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูกันทันเนาะ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าดูเฉยๆนะครับ โอเคทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับนี่นะครับการกราฟแก้วมังกรสไตล์นายพอดี โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย